การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ที่มีภูเขาสูง และแม่น้ำไหลรอบล้อม มีพระราชาผู้ทรงพลัง และพระราชินีผู้งดงาม ทั้งสองมีลูกสาวสามคนที่งดงามและเฉลียวฉลาด แต่ในบรรดานางทั้งสาม พระธิดาคนสุดท้องเมี่ยวซานเป็นที่รักยิ่งของผู้คน ไม่ใช่เพียงเพราะความงามของนาง แต่เพราะจิตใจที่อ่อนโยนและเมตตาของนางด้วย เมี่ยวซานตั้งแต่ยังเล็ก นางมีความปรารถนาที่จะแบ่งปันความสุขและช่วยเหลือผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยาก วันหนึ่ง นางได้กล่าวกับพระราชาและพระราชินีผู้เป็นบิดามารดาว่า นางต้องการออกบวชเพื่อศึกษาธรรมะและใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เพื่อที่จะสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้มากยิ่งขึ้น เมื่อพระราชาได้ยินดังนั้น พระองค์รู้สึกโกรธมาก พระองค์หวังให้ลูกสาวคนงามได้แต่งงานกับชายผู้มีอำนาจ เพื่อเพิ่มความรุ่งโรจน์ให้กับอาณาจักรของพระองค์ พระราชาจึงพยายามบังคับให้นางแต่งงานกับขุนนางผู้มั่งคั่ง และมีอิทธิพล แต่เมี่ยวซ่านปฏิเสธด้วยความนอบน้อมและอ่อนโยน พระราชาไม่สามารถยอมรับการตัดสินใจของนางได้ พระองค์จึงสั่งให้ขุนนางนำเมี่ยวซ่านไปขังไว้ในวัดร้างกลางป่าใหญ่ ด้วยหวังว่านางจะเปลี่ยนใจและยอมตามความประสงค์ของพระองค์ แต่เมี่ยวซ่านไม่เคยหมดศรัทธาในความปรารถนาของตน นางใช้เวลาทั้งหมดในวัดนั้นสวดมนต์และช่วยเหลือผู้คนที่หลงทางและผู้เจ็บป่วยที่มาเยือน เรื่องราวของเมี่ยวซ่านเริ่มแพร่หลายไปทั่ว จนถึงหูของพระแม่กวนอิม เทพเจ้าแห่งความเมตตา พระแม่กวนอิมทราบถึงความตั้งใจและจิตใจอันงดงามของเมี่ยวซ่าน นางจึงปรากฏตัวขึ้นที่วัดร้างนั้น และประทานพรให้นาง เมี่ยวซ่านได้สำเร็จธรรมะและบรรลุเป็นพระโพธิสัตว์ เมี่ยวซ่านกลับไปหาพระราชาและพระราชินี พระองค์ทั้งสองรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งที่ได้ทำร้ายนาง พระราชาได้สำนึกผิดและขออภัยในสิ่งที่ได้กระทำ เมี่ยวซ่านรับคำขออภัยนั้นด้วยความเมตตา และได้ใช้ชีวิตต่อไปในฐานะพระแม่กวนอิม เทพเจ้าแห่งความเมตตาและการช่วยเหลือ ที่คอยดูแลและปกป้องผู้คนทั่วทั้งโลกใบนี้ จากนั้นเป็นต้นมา ผู้คนต่างนับถือพระแม่กวนอิม และสวดมนต์ขอความเมตตาจากนาง ในยามที่ต้องการความช่วยเหลือ หรือเมื่อประสบทุกข์ร้อน พระแม่กวนอิมจะปรากฏตัวเพื่อช่วยเหลือ และนำความสงบสุขมาสู่ทุกคน